ก็ตอนนี้เกาหลีใต้ก็มีการประชุมประท้วงกันที่จะเอาประธานาธิบดีคนนี้ออกไป แต่ก็ยังเอาออกไปไม่ได้ อะไรเกิดขึ้นที่นั่นครับ
ผมคิดว่าในช่วงปีที่ผ่านมา
อืม
ประธานาธิบดีและครอบครัว
อืม
ถูกสังคมรุมเร้า แล้วก็เรื่องของการรับของขวัญ
อ่า
ราคาแพงของตัวภริยาประธานาธิบดี
ภรรยา
แล้วมันก็ยังมีข่าวเรื่องของการเข้าไปเล่นแร่แปรธาตุ
อืม
ใน insider trading
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันผมคิดว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องหนักอก
อืม อืม
อย่างมากต่อตัวประธานาธิบดีแล้วก็ก็
ครอบครัว
ครอบครัวนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือประเด็นปัญหางานมันเยอะมากเพราะตอนนี้มันก็มีเรื่องของการคุกคามทุกวี่ทุกวันจาก
อืม ครับ
เกาหลีเหนือ
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้อันที่สามเศรษฐกิจมันก็ดูดีแต่มันก็ไม่ได้ดีถึงขนาดนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เอาไปเรื่องว่าการบริหารราชการเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ไม่ราบรื่น
อืม ลำบากอืม
อีกทั้งในสภานั้นเนี่ยพรรคการเมืองของตนก็กลายเป็นเสียงข้างน้อย
อ่า
ฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างมาก
เขาเลือกกันสองรอบใช่ไหม
อ่ะ โอเคนะฮะคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการที่ประเมินค่า
อืม
ของความรักซึ่งประชาธิปไตย
ของคนเกาหลีใต้
ของคนเกาหลีใต้ของสส
อืม
นะฮะแล้วก็แม้แต่ข้าราชการ
อืม
โดยทั่วๆไปตอนนี้พอถึงจุดหนึ่งก็บอกว่าวิธีที่ฉันจะแก้ปัญหา
อืม
ก็คือการออกกฎประกาศกฎอัยการศึก
ครับ
ใช่ไหมฮะประกาศไปได้สามชั่วโมงครึ่งก็ต้องถอยเพราะว่าได้รับงานต่อต้านอย่างมากมาย
อืม อืม อืม
นะโดยโซเชียลมีเดียด้วยสื่อด้วยอะไรอะไรต่างๆนั้นแล้วก็บันที่สำคัญก็คือว่าทางสสพรรคฝ่ายค้านก็เป็นหมูไม่กลัว
อืม ครับ น้ำร้อน
น้ำร้อนก็บุกเข้าไปเพื่อจะให้ประชุม
อืม
ในสภาให้ได้แล้วประชาชนก็
ช่วย
ได้ออกมาสนับสนุน
อืมสนับสนุนวันนี้ขนลุกเลย
นะฮะแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ว่า
อืม
ที่ได้คุยกับรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษพิเศษว่า
อืม
จะค่อยปกปักกันมันอาจจะไม่ได้มาตามนัด
อืม
ก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นทหารคงไม่เอาด้วยในเรื่องการปราบปราม
อืม
ทั้งสสฝ่ายค้านแล้วก็ประชาชนที่มา
อืม อืม
ชุมนุมกันอยู่ที่สภาก็เลยต้องลดกฎอัยการศึกแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม อืม
นะฮะก็อาจจะดูสับสนวุ่นวายแต่ที่น่าชื่นชมสำหรับเกาหลีใต้และพวกเราก็คือความเข้มแข็งของ
ครับ
ความนึกคิดความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันนี้ผมว่าอันนี้สำคัญและประชาชนก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย อืม อืม
และรัฐบาลบวกกระทรวงกลาโหม
อืม
บวกกองทัพ
อืม
ปืนผาหน้าไม้อาจจะเยอะ
อืม
แต่หมูไม่กลัวน้ำร้อน
ครับ
อันนี้มันก็กลับมาที่เราได้คุยกัน
อืม
ว่าถ้าเผื่อทหารออกมาปฏิวัติแล้วมันไม่ชอบมาพากล
อืม อืม
เราก็จะเห็นบทเรียนจากเกาหลีมันอาจจะเป็นแรงกระตุ้นบอกเราก็ต้องออกมาประท้วงแทนที่จะเอาดอกไม้
อือ ๆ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 
กุหลาบสีแดงไปให้เพราะมันมีเหตุผลเพียงพอแต่ถ้าว่าเข้ามายึดอำนาจหรือว่ามาปราบประชาชนเพราะว่ารัฐบาลมันชั่วร้าย
ครับ อืม ๆ อืม อืม
ผมก็คิดว่าคนไทยต่อไปนี้ก็พร้อมที่จะออกมาต่อต้าน
คือปืน เสียงปืนนัดหนึ่งนี่อาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายมหาศาลสำหรับทหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความไม่ชอบธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นในการออกมา ประชาชนมีสิทธิ์ถูกไหมครับ?
เป็นสิทธิอันชอบธรรมฮะจากสวงสวรรค์เลย
อืม
นะฮะจะไปดูคำสั่งสอนของไม่
บางคนกลัวไงออกมาเดี๋ยวโดนยิง
ไม่
อย่างเงี้ย
ฮะจะไปดูคำสั่งสอนของลัทธิเต๋า
อืม
นะหรือของจีนโดยทั่วๆไปเนี่ย
อือ ๆ ๆ
เขาบอกว่าต่อให้จักรพรรดิจอมทัพจะมีอำนาจอะไรต่างๆแต่ถ้าว่าประพฤติไม่ชอบธรรมแล้วเนี่ย
อืม
พระเจ้าความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงโทษ
อืม
และลงโทษโดยการที่ประชาชนพลเมืองมีสิทธิในการที่จะออกมาประท้วง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะในระบบความเชื่อถือสั่งสอนของอารยธรรมจีน
อือฮึ
แล้วมันก็มีในหลายๆประเทศที่ถึงขั้นหนึ่งประชาชนมีสิทธิที่จะต่อสู้เพื่อตนเองถ้าเผื่อผู้ปกครองไม่ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม
อืม
หรือไม่ได้อยู่ในธรรมนะใช้ความโหดร้ายทารุณโกงกินบ้านเมืองข่มเหงกดขี่ประชาชนประชาชนมีสิทธิอันชอบธรรมอย่างเต็มที่ทั้งในแง่หลักธรรมแล้วก็ในแง่ของกฎหมายระหว่างประเทศโดยทั่วๆไปด้วยแล้วเราก็ได้เห็นแล้วที่บังกลาเทศ
อือฮึ
เราก็ได้เห็นแล้วเมื่อปีที่แล้วที่ศรีลังกา
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ชัดเจน
อืม
มากแล้วเราก็ได้เห็นที่เกาหลีใต้
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นเราก็ได้เห็นที่อินโดนีเซียที่ฟิลิปปินส์แม้กระทั่งที่ประเทศไทย
อืม อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้อำนาจโดยมิชอบเนี่ยจะโดยฝ่ายกองทัพหรือฝ่ายนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันคงอยู่ไม่ได้และจะต้องได้รับการต่อต้านอย่างแน่นอนครับ